เป็นต่างภาพ เออ ไม่ถึง
หอม
หืม
ไลฟ์
โอ้ย มึงคิดไหมว่ากว่าจะเดินเมาส์อะไรอยู่ ก็ปากเรา เขาจะพูดคำหยาบให้ไป
แม่ก่อนนั้นนี่ไม่พูดเลยเหรอ
ไม่เคย คุณพ่อคุณแม่สอนมาดี ไม่ให้พูดคำหยาบ หนาว
ไปไหนแค่อีหมู่บ้าน
ให้ดูอ่ะให้ดูรีวิวแล้วกันนะ
นี่นี่นี่ให้ดูเข้ามาดูตรงนี้ไหม
เดี๋ยวดูนะ เอาไป
เออเดินอ้อมให้เขาหน่อย
ดูเข้าไปสิ
เขาจะได้เหมือนมาเที่ยวกับเราด้วย
เออ เหมือนแบบเออเที่ยวแบบสดๆนะเราต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่
พระราชวัง Gyeongbokgung ค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Gyeongbokgung Palace
หนึ่ง
ตรงวิภาวดีนะคะ
ไม่น่าใช่
โว้ โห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 เพลงยุคนั้นจะเป็นทาซันบอยโหโหโห
จริงเหรอมันชื่อนี้จริงเหรอ
โห ทาซันบอยเนี่ยเนี่ยเพลงนี้เลย
ไม่แล้วไม่แล้วชื่อสถานที่คือชื่อนี้เหรอ
Gyeongbokgung Palace ไง
จริงมีจริงๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่ที่นี่
ไม่ถึงอ๋อไม่อ๋อ
ที่นี่อันนู้นคือชื่อ Palace
อ๋อ
เป็นออก
อ๋อพาเลสหมายถึงโอเคโอเคโอเค
อย่าใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าผับใช้คำว่าเทคตอนนั้น เป็นเทคแรกที่คุณต้นหอมเข้าไปเหยียบครั้งแรกในชีวิตนะคะ
แล้วเข้าไปเข้าไปเที่ยวหรือทำงาน
อืมตอนติดตามพี่เขาไปค่ะ
อือฮึ
ไปดูงานก่อนค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าก็คือเป็นแบบ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นก็หนีหนีเข้าไปนะคะ เพราะว่า
อือฮึ
เขายังไม่มีการตรวจบัตรประชาชน
อืม
ตอนนั้นคือมสามเข้าไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าก็แอบเข้าไปนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงให้ไปดูหนังเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากนะคะ นางจำลองพาเลท <laughs> มันจะลองยุคนั้นมาเลยนะคะ มันต้องมีไฟกลมๆค่ะ
นี่คือให้ดูรูปอย่างเดียวนะอย่าถามประวัติความเป็นมานะไม่มีใครรู้นะแถวนี้
โอ้ยประวัติความเป็นมาเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยหรอกค่ะ ก็เป็นพระราชวังอ่ะ
อ่ะ
พระราชวังก็เป็นเอ่อที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ในยุคก่อนนะคะ
อือฮึ หุยนี่ความรู้ล้วนๆเลยอ่ะนี่ศึกษามาก่อน
ใช่ค่ะ โอ้ยอยู่ในหัวเลยค่ะ เรื่องของเกาหลี ก่อนจะมาเกาหลี ต้องคันหลีก่อนนะคะ
<laughs> ไหนบอกจะไม่พูดคำหยาบ
อ๋อห้ามพูดคำหยาบเฮ้ยเราพี่เขาจะถ่ายรูปกันอยู่นะคะอนาทูเซตนะคะอนาทูเซตเซตเลย
อุ้ยคนถ่ายรูป เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเป็นไง
ไม่ ก็ได้
เอ้ยอุ้ยก็ได้อยู่หุ่นนางดี แต่หน้าไม่ผ่าน อุ้ยคอนางเป็นอะไรอ่ะ Beautiful yes we are beautiful
เอ่อ you mean the palace or me?
Of course you
Oh, hey, thank you. 감사합니다.
And
ไม่มาสงกรานต์ไม่มางานสงกรานต์ที่สุวรรณครับ มีด้วยเหรอสงกรานต์ที่สุวรรณสุวรรณอยู่ไหนดีกว่า
I never heard before. ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ ว่ามีสงกรานต์ที่สุวรรณด้วย ต่อไปเราจะไปที่หมู่บ้านที่มันโบราณนะคะ
ตักบักกี
ตอกบอกกีมันชื่ออาหารค่ะอีดอก
เด็กฝรั่งเป็นไงอ่ะมึงจินตนาการนะนี่แบบ
เออ นี่อยู่
ถ้าคนบางคนเขาก็แต่งตัวเป็นแบบชุดประจำชาติมาเดินถ่ายรูปกันนะ
ดูสาวมากเลยลูกสาวหรือเปล่า
นะคะ
ตอนแรกแขกจะใส่ด้วยแต่เขาบอกไม่มีไซส์
อ่า
ใช่ แล้วก็ที่มีก็จะเป็นแต่ชุดหมา
หลบก่อนพ่อมาไม่อยากเดินสวน
พ่อมาพ่อมาฝั่งซ้าย
เออเข้ามาเข้ามา
พ่อมานะคะก็ แล้วก็แม่แม่มาพี่น้องมาหมดนะคะซ้ายซ้ายซ้ายพี่น้องแขพี่น้องแข
เอาพี่น้องมาหมด
นี่อีกสองคน
พี่น้องแขมา นี่ ก็เป็น
อังอุงอุงอุงอิงบอกว่าวันไหลบางแสนรถติดมากค่ะไม่มีใครถามนะคะ
ก็เป็นญาติในชนเผ่าเขาแหละ ค่ะ
หนาวหรือร้อนคะเหมือนแดดแดงๆอ่ะ อากาศเป็นยังไง
หนาวหอยมากค่ะ
คืออากาศอะมันเย็นๆแต่วันเนี้ย
มันมีลมแรงมาก
ลมแรงมากซึ่ง
รู้หรือเปล่าหมู่บ้าน
คนเกาหลีเขาบอกว่าวันเนี้ยอากาศดีมากเขาก็เอามานั่งปิกนิกกันเลย
เฮ้ยมึงเราเดินผิดเปล่าอ่ะ มันไม่ใช่ทางออกนี่เราเดินเข้าอีโตเกียวอีเที่ยวเลยเนี่ย
ถูกแต่ถูกแล้วเราต้องไปทางนี้แหละเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ซ้ายมืออะ เราต้องไปอีส่วนซ้ายมือ
โอ้ยน้ำมูกน้ำเมือกไหลมาแล้วเนี่ย อยากให้คุณคนนั้นเดินออกมา เรากูจะได้เดินเข้าไปถ่ายรูป
เอา เอาไอ้นี่
โอ้โห
หนูคะไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นแล้วค่ะอยู่โตเกียวเอ้ยอยู่ โซลค่ะเกาหลีใต้ค่ะ
เกาหลี นี่หนูไม่ดูไอจีพี่กี่วันแล้วคะ
หนูที่บ้านมีเน็ตไหมคะหรือว่ามาใช้เน็ตฟรีตามสถานีรถไฟฟ้า
พี่ <laughs>
ถ้าจะใช้เน็ตฟรีให้แนะนำนะ ไปดอนเมือง
ยังไง อืม
บ้านพี่อยู่ราชบุรณะแต่พี่ไปเล่นเน็ตฟรีที่ดอนเมืองเพราะพี่อยาก
เฮ้ย
ดอนเมืองมีเน็ตฟรีรอ
ประหยัด
เก่ง
สนามบินดอนเมืองเหรอเน็ตฟรีเหรอ
มี ใช่
แต่สุวรรณภูมิไม่มี
ค่าแท็กซี่ก็จะตกประมาณห้าร้อย
สุวรรณภูมิไม่มีเน็ตฟรีนะ
มี
อ๋อ
มี เถียงได้อยู่
สุวรรณภูมิมีเน็ตฟรีนะ
มี ที่ไหนต่าง
ต้นไม้นั่งเขียวขจีดอกไม้นั่งสวยมาก
ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกว่าเมืองไทยจะมี facility อะไรที่ขนาด
ใช้ได้แบบ
มีแต่เขามี Bangkok Wi-Fi ใช้ฟรี
มี
Really?
เออ
In สุวรรณภูมิ
Yeah.
ทุกที่มีทุกที่ที่สถานที่สำคัญ
Airport?
เพียงแต่เราไม่เคยใช้เพราะว่าเรามี สามจี สี่จี ไง
สามจี สี่จี ที่ความไวเหมือนเอชเหรอ
พาส
อ่า
นี่ไงมา พาสเอ็มแล้วเอ็มใหม่บอกถามว่า password อะไรคะ Wi-Fi ที่ดอนเมืองอีแขกมึงต้องบอก
เออ เนี่ย
มันไม่ต้องเข้าไปค่ะคุณน้องเข้าไปแล้วก็กด
ได้เลยเลยเหรอ
มันฟรี Wi-Fi
กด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 แล้วก็ฟรี คำว่าฟรีอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ password ค่ะเพราะมันเป็นฟรี
พี่ต้นหอมคะ
What
ผู้ชายที่เกาหลีน่ารักไหมคะน้องถาม
มากค่ะมากใช้คำว่ามากนอกจากน่ารักมากแล้วก็ยังแบบ มากค่ะ มากค่ะ
ไม่ใช่แค่น่ารักค่ะแพงมากด้วย
หมายถึงอะไรเสื้อผ้า
แล้ว
เสื้อผ้
เครื่องแต่ง
เอ
า
กายแบบแบรนด์เนม
อ แล้วเราก็หิวมาก
โอ้ยฐานดีเป็นยามเหรอเธอ
อุ้ยทางเข้ามา กับตำรวจนะ
มึง
จับดูสิ
ออกถูกปะเนี่ย
ไม่ก็นี่คือทางเข้านี่ไง อ่าหรือจะกลับไปอันนั้นอันนั้นคือทางเข้าที่เราเข้ามาไงแต่นี่มันคือข้างๆถูก
ใช่เหรอ เออ
เข้าไปถามเขาก็ได้
ครับ
นี่นี่เดี๋ยวไม่ใช่เกาหลีดีไหมดูดูคุณโปลิสก่อน ยืนสูดอากาศการห่างขาองศานี้กำลังดีมากนะคะดีมาก
โอ้ย ไม่หามา
ไม่ใช่ถูกแล้วอันนี้เราทางออกโอ้ยดีค่ะ
รอ
รอรอ
หล่อหล่อหล่อ
รอรอ
ใส่หมูกระสันเป็นคม เสร็จผมก็ทำให้ไร โอ้ยหนาวอ่ะ
อ๋อห้องน้ำใครจะเข้ามา
เออเข้าห้องน้ำปวดเยี่ยวให้ปวดฉี่
นู่นไง โอ้ยจะไม่ไหวแล้ว
พรุ่งนี้ฝนตกนะครับออกไปอย่าลืมพกร่มทำไมจูนถึงรู้ว่า จูนหน้าเหนมเนม
เขาก็เข้าเน็ตดูเขารู้ไหม
เข้าห้องน้ำปะ
ไม่เข้า
มาเข้าอย่างมาไม่อย่างนะ
ให้จับเข้าอ่ะ
กูเข้ากูเข้า
อ๋อ
อ่ะเข้า
อ่ะเข้าห้องน้ำก่อนนะ stop แค่นี้ก่อนนะ
สต็อกทำไมล่ะเข้าห้องน้ำก็ไลฟ์ไปเลย
<laughs>
ห้องน้ำไลฟ์ได้เหรอ
จะดีเหรอ ควรป่ะ
อันนี้ดีนะคะ
อืม
เขามาอยู่เกาหลีแล้วจ้ะ อย่างกุ้ยเฟยสนมเอกสถานแผ่นดินโอ้ชื่อนี้พ่อแม่ตั้งให้อย่างนี้เลยใช่ไหม อ่ะเข้าสิไม่เข้ากันไหม ไอ้ขาถือ
ข้าว ยังไลฟ์อยู่ใช่ปะ อยู่กับพี่แขกก่อนนะเพราะเขาไปเข้าห้องน้ำกัน อืม สวยมากวันนี้เห็นปะ แต่งตัวดูแพงอ่ะมาเที่ยวพระราชวังคือดีมาก มีความสุข อารีดังอารีดังอารานิโย นา โจ โมโตคันตา เกาหลีตอนนี้อืมพี่ไม่แน่ใจนะครับพี่ไม่ได้โทรศัพท์ว่ากี่องศาแต่พี่รู้ว่าไอพี่แขกว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบหรือสิบห้าองศาเท่านั้นนะคะวันนี้แล้วแดดที่เกาหลีดีมากหน้าไม่ดำด้วย อืม ให้กูเต้นเหรอ ค่ะคนในพาร์คเยอะแยะ คนมอง อากาศดีดี ชะนีเกาหลีก็มอง ต้องทักทายก่อนอันยองยูเซีย อืม พี่แขกเหมือนบิยอนเซ่อุ้ยขอบคุณนะน้องตาถึงมากเลยอ่ะ หัวล้านตัดผมลุกใหม่ให้ดูแบบ เออ เมืองไทยร้อนมากเอออดทนต่อไปเนาะเรามีพาสปอร์ตเล่มเดียวอยู่ได้ที่เมืองไทยก็ต้องอยู่เมืองไทยนะคะ โอ้ยนั่งพักก่อนเหนื่อยอารีดังก็มาเลิศใช่มันเป็นเพลงที่เหมาะกับการร้องที่เกาหลีที่สุดอารีดังอารีดัง เหมือนป้ามอเลยอ่ะเมื่อกี้ อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่แขสวย เห็นหน้าพี่ขี้นี่กูชื่อแขไม่ต้องเติมสระอีให้ สถานแดดมากหน้าไม่ดำอ่ะ ทำไมหัวล้านดีออกเปรี้ยว ทำไมไม่ติดขนตาตาหวานหวานโอ้ยไม่เอาแค่นี้ผู้ชายก็ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว หล่อเข้ม คุณคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นคำที่ไม่สุภาพ ออกจากวังเหรอ อืมไม่รู้สิทริปเนี้ยทั้งทริปกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออจริงๆอืมตามเข้าไปอ่ะ แดดสวยเห็นปะ เออ หลวงพี่อะไรดูเป็นนางแบบอินเตอร์อ้าวมาแล้ว ตามมาแล้ว เอาเหรอ ต่อหอไปไหนล่ะ ลมมาอุ้ยสนุก คน อุ้ยเกือบพูดอะไรไม่ดีออกไปแล้วเกือบหลุด <laughs> ดีนะมีสติมีสติได้ปะ
โอเค
โอเคเข้าละ
เราไปเดินตรงนู้นดูตรงนู้นนะว่ามี
โอเค เดี๋ยวรอพี่ออมยังอยู่ปะ โอ้ พี่แขใส่แว่นแล้วสวยเซ็กซี่ถอดแว่นแล้วหวานโอ้ยขอบคุณค่ะสวยค่ะเจ๊แขสวยค่ะ คุณแขงดงามถูกต้องเนี่ยเห็นความงามบนใบหน้าจะบอกเลยนะคะเมืองไทยไงแล้วก็ดำสวยไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออสโลแกนของเราก็คือผิวไหนก็สวยได้เออใสๆอย่ามามีผัวอยู่นี่เนาะ พูดจากใจเอ้ย พูดไม่พออีกละอย่ามามีแฟนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผู้ชายเกาหลีดีจริง หุ่นดีจริงค่ะพี่แขกโอ้ยขอบคุณค่ะ สวยงามพระรามแปดเป็นคนพูดบ้ามากเลยอ่ะ พี่แขกอายุยี่สิบเก้าแล้วค่ะปีนี้ก็จะเต็มสามสิบแล้ว เออ สวยสู้แดด เออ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 อันนี้คือดี งามจะทาพี่โป๊ปเห็นปะ คุณต่อหอรอนานนานมาก ยังไม่ออกมาเลย สวยๆฉี่อะไรกันเยอะแยะฉี่นานมากเลย น่ารักเลยมากขอบคุณค่ะกลับไทยก็ประมาณอีกวันสองวันนี้ก็จะกลับแล้วอืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ enjoy ขอบคุณนะคะทุกคนติดตามดู เออตอนนี้คนเริ่มเดินมาแล้วก็เริ่มอายแล้ว ก็เริ่มอายแล้วว่าแบบ มองเราแปลกๆทำไมเราเดินคุยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ไหนหอมไหนพี่หอมแฟนหนูล่ะไปฉี่ค่ะ จะให้เขาไปถ่ายด้วยไหม คุณแขอย่าไปลงอุ้ยขอบคุณค่ะที่เตือนคงไม่ทันแล้วล่ะ อ๋อลมแรงอ๋อลมแรง กินดอกไม้เหรอ <laughs> เป็นยีราฟน้อย อ่า เกาหลีน่าจะประมาณสิบห้าองศาค่ะ แค่นั้นเหมือนมอริสเคตอนบวมน้ำเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคำชม แต่หน้าพี่ดีมากพี่อุ้ยฝรั่งฮัลโหลอันยองเซโย เอ้าทำไมกูมองไม่เห็นอะไรเลย ไอ ทำไมหน้าจอฉันมืดน่ะ ไม่มีไฟเลยเลย โอ๊ยแต่ละยุ่งยากลำบาก ฮะ ต่ำเดินไปดูอะไรไม่รู้แถวไหนแถวเนี้ยใกล้ๆทำไมหน้ามืดนะ จอมองไม่เห็นเลย ใช้ไม่เป็นด้วยซัมซุง
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ถามทำไมหน้ามันมืดนะ
ไม่มันข้างนอกมันสว่าง
หรือเปล่า แบบโหลดได้เลย
เหรอ
อ่ะ
สว่างแล้วไหมครับอ๋อโอเค อุ้ยตกใจเลยเมื่อกี้ น่ากลัวมากเลยเห็นหน้าตัวเองมืดอ่ะกลัวกลัวกลัวหน้าตัวเองอ่ะ
ว่าไปทำของเขาพัง
อะไรนะ
นี่สนิทว่ากูทำของเขาพังแล้ว
พี่ขาทำไมไอยพี่หอมทำไมถ้าห้องน้ำจ้ะคะอ๋อสงสัยพี่หอมจัดชุดใหญ่ค่ะ แฮปปี้มิว
เออว่าแล้วอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ แมคโดนัลด์
ไม่ ไม่เห็นจะอยากกินเลย
อ๋อ พี่เรา
โอมดูลมหลอดดูลมโอ้โห เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนน่ะลมแล้วที่มึงไม่ได้ขึ้นกูขึ้นไปลมมาคนลมเลยเว้ยลมข้างแรงมาก
ไม่ว่า
นะ